มารู้จักอวัยวะของสัตว์ให้มากยิ่งขึ้นกัน Wow Science วิทย์ประถมวันนี้ จะพาทุกคนไปรู้จักกับอวัยวะและหน้าที่ของสัตว์แต่ละชนิด ไปดูกันว่าทำไมอวัยวะของคนและสัตว์แต่ละชนิดจึงไม่เหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
อืม ตรวจการบ้านอย่างขยันขันแข็ง นี่นี่นี่อาชึบอาชึบนี่ เอ๊ะ
ลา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  ส่งการบ้านค่ะคุณครู
อะดะดะดะเดี๋ยวก่อน ครูให้วาดรูปสัตว์ที่ตนเองชื่นชอบนะ แต่ทำไมเธอวาดรูปปลาที่มีขาแบบนี้ฮะอะจื๋ย
อ๋อ หนูชอบปลาไงคะ แต่หนูอยากให้ปลาเดินได้ ก็เลยเสียขาให้ปลาด้วยค่ะ เป็นไงล่ะ
โอ้แม่สาวน้อย จินตนาการของเธอช่างล้ำเลิศอะไรขนาดเนี้ย
เป็นไงล่ะคะ
อะแต่เธอรู้อะไรหรือเปล่าว่า ในโลกแห่งความจริงแล้ว ปลามันไม่มีขาแบบที่เธอวาดนะ งั้นวันนี้ ครูจะพาเป็กกี้และทุกคนไปทำความรู้จักสัตว์ต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้นกัน ไปไปไปทางโน้นเลยนี่เดี๋ยวพาเข้าป่าเลยนี่เป็นไงอ่ะฮะเจ๋งปะล่ะ จริงๆ แล้วทุกคนรู้หรือไม่ว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นมีอวัยวะที่แตกต่าง และมันยังทำหน้าที่แตกต่างกันด้วย ถ้าดูจากลักษณะภายนอกแล้วเนี่ยนะ เราจะแบ่งประเภทของสัตว์ได้สามกลุ่มใหญ่ๆดังนี้ หนึ่ง สัตว์บก สอง สัตว์น้ำ สาม สัตว์ปีก
ค่ะคุณครู
วันนี้ครูมีตัวอย่างของสัตว์แต่ละชนิดมาให้เป็กกี้และเพื่อนๆทางบ้านสังเกตกันด้วยนะอ่ะมาลองสังเกตดูซิว่าสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยมีอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร
ทั้งปลา นก กระรอก มีตา ปาก ลำตัวที่เหมือนกัน แต่ปลาไม่มีแขนไม่มีขา ส่วนนกมีขา มีปีก กระรอกก็มีขาเหมือนนก แถมหางยาวอีกด้วยนะคะ น่ารักจังเลย
แล้วเพื่อนๆทางบ้านล่ะครับ สังเกตเห็นอะไรที่เหมือนและแตกต่างกันบ้าง ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่า สัตว์เหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอวัยวะพื้นฐานหลายอย่างเหมือนคนเราไม่ว่าจะเป็น ตาที่ทำให้มองเห็น ปากเอาไว้กินอาหาร หูเอาไว้ฟัง จมูกเอาไว้ดมกลิ่น ผิวหนังเอาไว้ปกคลุมร่างกาย
แต่เอทำไมเป็กกี้ไม่เห็นจะมองเห็นหูของปลากับนกเลยล่ะคะ
มีสิมีสิปลากับนกก็มีหูนะแต่เราอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันอยู่ด้านในยังไงล่ะ
อ๋อ มันอยู่ด้านในนี่เอง และทำไมสัตว์พวกนี้ถึงไม่มีแขนล่ะคะ และบางตัวก็มีแต่ขา ไม่มีแขน
อ๋อจริงๆแล้วสัตว์เหล่านี้เขามีอวัยวะอื่นๆที่มาทดแทนอวัยวะที่เหมือนแขนขาของคนเราเพื่อให้พวกมันใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสมอย่างปลาทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมว่าปลาไม่มีแขนเหมือนคนเราแต่ปลามีอะไรครับ ปลามีครีบแล้วก็มีหางมาแทนนั่นเองเพราะปลาอาศัยอยู่ในน้ำมันจึงไม่จำเป็นต้องมีขาเหมือนคนยังไงล่ะ
แต่มันจะใช้ครีบและหางในการเคลื่อนที่แทนใช่ไหมคะ
Yes ถูกต้องแล้ว
เย้
ส่วนนกที่เป็นสัตว์ปีกนั้นจะเรียกได้ว่าส่วนปีกเปรียบเสมือนกับแขนขาของคนเราก็ได้นะเพราะมันเอาไว้ทำกิจกรรมสำคัญอย่างเช่นตอนบินส่วนขาของมันเนี่ยก็เหมือนกับขาของคนเราแต่ว่ามีขนาดเล็ก และกระรอกเรียกได้ว่ามันเป็นสัตว์บกที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้เพราะฉะนั้นขาทั้งสี่ของมันก็จะใช้ในการเคลื่อนที่ปีนต้นไม้เป็นสำคัญและมันยังใช้ขาคู่หน้าในการหยิบจับอาหารกินอีกด้วยละนะ
เบ็กกี้เคยเห็นกระรอกวิ่งบนต้นไม้เร็วมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วแล้วที่กระรอกวิ่งเร็วได้แบบนั้นเนี่ยเพราะมันมีหางที่ช่วยในการทรงตัวของมันด้วยนะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นยังไงทีนี้เห็นหรือยังว่าปลาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีขาเหมือนคนเราก็ได้นะเพราะมันใช้หางแล้วก็ครีบในการเคลื่อนที่แถมมันยังทำให้ว่ายน้ำได้เร็วและคล่องตัวอีกด้วยนะ
เห็นแล้วค่ะ แต่ก็แม่ เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะ
อืมแต่นี่มีความรู้แล้วก็ดีขึ้นไปอีกใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยมีอวัยวะพื้นฐานที่คล้ายกับคนเราเลยไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปากหรือแม้กระทั่งผิวหนังซึ่งอวัยวะอื่นๆที่สำคัญเช่นขาแขนของสัตว์ชนิดนั้นๆก็มีอวัยวะอื่นมาทำหน้าที่คล้ายๆกับขาและแขนเลยจริงไหมจริงไหม
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสัตว์ต่างๆ นั้นอาศัยอยู่ในพื้นที่แตกต่างกัน เพื่อนๆทางบ้านมาช่วยกันโยงภาพว่าสัตว์ชนิดใดควรอาศัยอยู่ในที่แบบไหน ไปกันเลย
Did you know เรื่องไม่ลับที่น่ารู้ รู้หรือไม่เราใช้ลักษณะภายนอกที่สังเกตได้จำแนกว่าสัตว์ชนิดนั้นเป็นแมลงหรือแมงโดยการดูจากจำนวนขานั่นเองแมลงมีหกขา ส่วนแมงมีขาแปดหรือสิบขานั่นเอง เด็กๆได้รู้จักสัตว์มากขึ้นแล้วใช่ไหมครับอยากรู้จังว่าสัตว์ที่เด็กๆชื่นชอบคือสัตว์อะไรและมันมีความพิเศษอย่างไรยังไงมาบอกพวกเรากันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย